ถ้าท่านผู้ชมจำได้เมื่อไม่นานมานี้ ก่อนปีใหม่ เราจะมีรายการส่งวิญญาณอยู่ตอนหนึ่งที่ทีมงานเนี่ยลุกฮือแล้ววิ่ง หลายท่านสงสัยว่าเราสร้างสถานการณ์ขึ้นมาหรือเปล่า แต่วันนี้เราจะถามน้องอีกต่อว่า วันที่ระยองเนี่ย วิ่งทำไม
เอาจริงๆเลยนะผมตอนนั้นอะผมว่ามันเหมือนแบบรอบตัวเนี่ย เหมือนทุกคนที่นั่งอยู่ณช่วงเวลานั้นอะรู้แล้วอะว่ามันคืออะไร แต่ว่าไม่มีใครไม่มีใครบอกอะไรเลยอะว่ามันคืออะไรจริง ๆ ครับ
ไม่มีใครบอกเลยเหรอ
แล้ว ไม่มีเลยครับ
ไม่มีสะกิดบอกหรือว่าเจออะไร
ไม่มีคือ แล้วแบบทีเดียวเลยอะตูมแล้วแบบหายเลยคือแบบยังไงผมก็ไปหมดอะว่าป่าไปแล้วอะ
คือ ไอ้เราอะครับกำลังหน้าสิวหน้าขวานกำลังเรียกผีกำลังอะไรอยู่ มันเหมือนกับถูกกระชากอารมณ์อะเราก็สั่งแล้วทุกคนก็รับปากนะ ไม่มีทางคนอย่างพวกผมไม่มีทางวิ่งอยู่แล้วอาจารย์
ของของผมของผมฮาตอนไหนอะคือตอนที่นั่งที่อาจารย์สวดนะครับ แล้วผมหันไปด้านข้างข้างขวา
อืม
ผมเห็นเป็นผู้หญิงเลยสาบานได้ว่าเป็นผู้หญิง ยืนอยู่ แล้วผมคิดว่าผมเห็นคนเดียว ผมก็จะหันมาสะกิดป๋าแต่พอหันไปเจอหน้าป๋าคือป๋ามองอยู่แล้ว ผมก็เลยหาว่าเอ้ยเออ เห็นเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
คือบางทีมันมันจะบอกว่าไงนะมันกลัวจนฮาหรือเปล่า แต่วันนั้นที่ระยองเนี่ยยอมรับจริง ๆ ว่าสยองคือน่ากลัวเพราะเราสังหรณ์ใจตั้งแต่ตอนเดินเข้าป่าแล้วไง
ก็ ใช่ครับ เขาก็เขาก็บอกแล้วว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเจอหลอกกันหมดทุกคน
เออ
อืม
แต่นี่ตัวต้นเหตุใช่ไหมอีก คนแรกป๋า
สุดๆแล้วอะคนนี้
ป๋าเห็นอะไรป๋าถึงวิ่งป๋ายัน
ไม่เห็นอะไรอาจารย์ แต่ว่าผมแหงไปขวานี่คือผมไม่รู้อะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าผม
คือตอนนั้นหน้าตั้งแต่ก่อนเริ่มทำพิธีเนี่ยพี่ยันหน้าแบบเครียดซิดตลอดละ
ไม่แต่มันมันมีความรู้สึกเหมือนคนรูปรูปรูปหลังเรารูปตั้งแต่บั้นเอวเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันเสียววาบเสียววาบ
คือตอน
มันมันมัน
ตลอด
แรกที่ผมมองมองเข้าไปเห็นนี่ปุ๊บปุ๊บผมก็หันหันหันกลับเลย
รูปขึ้นมาเลยครับ
คือดอกนั้นก็คือหันกลับ
อือฮึ
พอดอกสองนี่ ผมไปอีกทีก็คือไม่มีละ
อืม
พอไม่มีปุ๊บผมก็หันมาสะกิดดูทางพี่อีก
อืม
ยังไง สักพักหนึ่ง มันจะมีแบบมาจับเอวผมอะดันเอวอะ
อืม
ปึ้งผมก็นึกว่าบาสไม่ใช่
อืม
ว่าอีกก็ไม่ใช่อีกโน่นพนมมืออยู่ข้างหน้านั่นนะ
เอาก็ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องออก ไม่ต้องเจอกลัวอะไร ผมทำได้
ก็ไม่รู้ว่ามันมือแบบมันเย็นๆน่ะ มาผลักปุ๊บวัด
แล้วใจคอเนี่ยถามตรงๆเหอะเราทีมงานเดียวกันจะไม่สะกิดบอกผมบ้างหรือว่ามีอะไร
ช่วงจังหวะนั้นก็คือตัวใครตัวมันแล้วนะ
ผม
คือ
ผมผมนั่งอยู่ใกล้เนี่ยยังไม่มีใครบอกผมเลย
คืออย่างน้อยสะกิดบอกเอออาจารย์ มันมีอาการอย่างนี้ก็ซิบมา ไม่บอกเลย ไม่คิดว่าผมจะวิ่งบ้างเหรอ
คืออาจารย์ที่ผมไม่สะกิดอาจารย์น่ะ
อืม
ถ้าเกิดผมไป ถ้าอาจารย์ไปแล้วผมจะอยู่ได้ยังไงอาจารย์คือถ้าอาจารย์ไปนี่ก็คือจบแล้วนะ
ยังไงผมต้องไปก่อน
คือ คือผม คือผมขอหลับตาแล้วนอนตรงนั้นเลย
คือแต่เราเห็นจริง
คือ
โอ้โหชัดเจนครับ
คือ ภาพที่ผมเห็นน่ะ คือปุ๊บทุกคนต้องเห็นอย่างผมแน่นอน
ๆอ้าวก็ไหนบอกว่าผมมีนี่ตะกรุดนี่อะไรโอ้โห
ใช่ครับ เห็นเห็น
เครื่องรางของขลัง
บางทีเขาอาจจะไม่ช่วยผมเวลานั้นก็ได้อาจารย์ผมแน่ใจ
แล้วท่านผู้ชมผมจะเล่าเสริม ผมกำลังนั่งสมาธิ พอทางนี้ลุกคือที่ผมขำคืออะไรรู้ไหมครับตอนนั้นนะผมเกือบหลุดขำกากเลยถึงรีบ เพราะว่าแกเตะอะไม่รู้ใครอะเตะพานน้ำมนต์ผมอะ
อาจารย์ขายาวๆ
แล้วแล้วกางเกงมันเปียกแล้วเรานึกในใจ คือไอเราก็สั่งแล้วอันนี้ก็ทางนี้ทีแรกผมก็นึกว่าทางเนี้ย จะแกล้งเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ดูมอนิเตอร์ใช่ป่ะเราก็คิดว่าเออทางนี้แกล้งเก่งหรือว่าเก่งแกล้งกันอะไรกันเราเราก็จะหลุดขำเราก็บอก cut cut เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูมันเกิดอะไรขึ้นแล้วน้ำมนต์ทำจะสวดอย่างดิบดีเลย เปียกหมดจบ
ช่วงนั้นไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรผม
ถามจริงๆปะพี่ยันตอนนั้น
ช
ฉายาพี่ยันในกองถ่ายท่านผู้ชมเขาเขาเรียกอะไรนะ สิงห์ขนองนามุกฮาตลอดอะครับถามจริงอะความความฮามันหายไปไหน
ความฮามันมันหายไปกับภาพที่เห็นน่ะ ที่เสยะไปอะดอกเดียวแค่นั้นล่ะ คือถ้าปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมขอแบบเข้าแค่นั้นน่ะ ถ้าปีต่อไปคงยากแล้วอ่ะ ยากแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
ยากแล้ว
คือ
คือ
คือจริงๆครับ ถ้าถ้าดูรายการส่งวิญญาณเราก็จะมีแขกมาเรื่อยๆ
เออ
แต่สังเกตไหมครับว่าทำไมแขกเราถึงแบบมาแล้วหายอะเพราะพอเขาเจอกันอย่างนี้ มันเจอเจอกันจริง
คือคือรายการรายการเราเนี่ย
ๆครับ
เราเป็นรายการหนึ่งที่ เราพูดตรงๆครับท่านผู้ชม เวลาให้แขกรับเชิญเดินเข้าไปหรือทีมงานเดินเนี่ยเราไม่มีแบบไปเดินตามห้าคนสิบคน
ไม่มีครับ
เหมือนที่เราไปถ่ายทำสารคดีท่องเที่ยวไม่ใช่ เราต้องการอารมณ์จริง ๆ แล้วผีจริงๆฉะนั้นเราจะปล่อยบางทีก็ให้ไปเข้าไปคนเดียว
หรือไม่ก็มีตากล้องตาม
ก็มีตากล้องแล้วก็แขกรับเชิญ
คนหนึ่ง แค่นั้นครับ
แล้วสภาพรอบว่ามันมืดอะมันไม่มีไฟฟ้า
คือถ้าปล่อยอารมณ์แบบแต่จะให้ไปแบบนั่งเดียวๆมันก็ไม่ได้แล้วนะอาจารย์จริง
เดี๋ยวมันมีช็อตเด็ดที่นั่งเดียวๆ แต่ผมอยากรู้มากเลยหลังกลับจากระยองครั้งแรกที่คืนนั้นที่วิ่งกันเนี่ยทำไมตั้งแต่ขึ้นรถมาตลอดทางถึงกรุงเทพเนี่ยพี่ยันไม่พูดกับใครเลยเพราะอะไร นั่งหน้ารถมาแบบเครียดตลอดเลยเพราะอะไร
ๆผมนั่ง ผมนั่งสมาธิอาจารย์
ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนั่งทำไมอะ
ไอ้ยผมผมจำได้ แกถามผมคำเดียวว่าพัดเห็นไหม ผมบอกเห็น แล้วแกก็เงียบเลย
นั่นแหละครับ ไปไหนเนี่ย แกจะเป็นคนที่ไม่หลับจะนั่งคุยกับคนขับรถ แล้วแกก็คืนนั้นกลับมาแกก็เงียบตลอด จริง ๆ เราอยากจะทำอีกสักตอนหนึ่งเทปอะคือตามรอยรายการ เอาแขกรับเชิญที่คิดว่าแน่ให้ไป
โอ้
ดีไหม
ผมก็เห็นว่าแต่ละคนเขาก็บอกแน่แน่แต่ว่าเอาจริงๆก็
แต่ว่า แน่คงคงไม่หรอกว่า เอ้ยยัน
อะ
อ่าป๋าป๋าจัดสิอย่างเงี้ยไม่นะ
อ๋อเหรอ
อ่ามันไม่แล้ว
ไม่น่าใช่นะ
ก็อย่างเมื่อกี้ลืมบอกไป อีกเนี่ยเขาไปไหนกับผมเนี่ยถ่ายเวลาถ่ายทำเขาจะไม่ค่อยพูดอะไร มีวันหนึ่งเราสั่งว่าคุณต้องเข้าไปทำภารกิจคำพูดเดียวครับท่านผู้ชมฮากันทั้งกอง อาจารย์ เห็นผมร่างแมนเท่ๆอย่างเงี้ยอย่าคิดผมไม่กลัวนะ ผมกลัว คือสองคนนี้เขาจะเป็นคู่ buddy คือ ไม่มีคำว่าหลุดจะปากว่าผมกลัวเขากลัวเสียฟอร์มมาก คือเราจะบอกทีมงานตลอดเวลาว่าเราจะโหดขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวปีหน้า ผมจะไม่ให้พี่ยันทำอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นมันเสี่ยงไป เดินถึงแล้วเตะโลงศพจริง ๆ เลย
โอ้
โอ้โห
อาจารย์ผมว่ามันยิ่งหนักกว่าอีกอ่ะ
เตะแล้วชี้หน้าเลย
โอ้โห
แน่จริงขึ้นมา
โอ้ไม่ชี้หน้าด้วย
เออ เอากันเลยไหม
ผมส่งพี่แอนเข้าไปดีกว่านะ
อืม
เออ
โอ้จะต้องเป็นตากล้องของเราดีกว่า
โดนโดนๆนะ
เออก็เป็นตากล้องฮะ
ใช่ต้อง
ตากล้องวันนั้น
พี่แอนสักดอกแล้วแหละ
กลัวหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่แอนเนี่ยเป็นคนที่รักษาคำพูดมาก
เขา
ใช่
วันนั้นเขาบอกว่าเขาเขาจะไปนั่งอยู่
อ่า
คนละสิบห้านาที
โอ้สุดๆอ่ะ
มีมีผมมีป๋ามีพี่แอนสามคนผ่านกันคนละสิบห้านาทีแล้วบอกว่าใครเนี่ย
เออ แบ่งคนละสิบห้านาที
อยู่ไม่ได้เนี่ยเป็นตุ๊ดไป
อ่า
ใครไม่กล้าเป็นตุ๊ดเลย
ก็เขาบอกว่าเขาจะนั่งตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามอ่ะ จะไปนั่งทำมะเขืออะไรล่ะครับ โอ้โห แล้วให้เราไปนั่งสองสามทุ่มถึงห้าทุ่มอย่างนั้นน่ะ
อืม
โอ้โห พี่เลือกเลยโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด
แต่แต่ถ้าถามผมจริง จริง ๆ แล้วเนี่ย พี่แอนเขาน่าจะเข้าเลยนะ
เขาน่าจะเข้าอาจารย์เขาเป็นคนลั่นวาจากับเขาเอง
น่าจะเจอ
เขาเป็นคนท้าทายเขาเป็นคนเขาเป็นคนเริ่มมุกนี้ก่อน
อ่าเขาเป็นคนท้าทาย ใช่เพราะผมผมท้าทายกันรายการสดรายการหมอดูด้วยเขาบอกผมเนี่ยเข้าเลยจานคนอย่างผมแล้วอย่าแล้วอย่าหวังนะมีการบอกงี้นะอย่าหวังว่าจะเห็นหน้าแบบกลัวอะไรนะ ผมจะนั่งนิ่งๆของผมเฉยๆอะ
ไม่ เขาบอกเขาบอกว่าเขาเคยถ่ายรายการมาเยอะแล้วเจอผีหรือเจออะไรที่น่ากลัวมาหมดแล้ว
อ่า แล้ว
ผ่านมาเยอะ
แล้ว
ผ่านมาเยอะ
แล้วแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าอะไรนะ เพราะอะไรเนี่ยต้องต้องให้พี่ยันเขาเล่า